ซูชิโทโร่ม้า อุ้ยไม่ชัดไม่มีกลิ่นยิ่งกว่าเนื้อวัวอ่ะเนียนแบบ creamy มันไม่มีสัมผัสสากๆเลยอ่ะมันเป็น creamy creamy อ่ะ ใช่ได้เราอ่ะจะพาไปกินร้านเนื้อย่างอันดับหนึ่งของเมืองอาโซะนะคะ มาครับเดี๋ยววันนี้เราเริ่มด้วยความเร่งรีบเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันบนรถตอนนี้เราต้องรีบไปขึ้นชินคันเซ็นก่อนนะคะวันนี้เราจะพาขึ้นชินคันเซ็นย้ายจังหวัดไปจังหวัด kumamoto แล้วไป สถานีฮากาตะมันเป็นสถานีที่ใหญ่มากมีหลายช่องหลายแพลตฟอร์มมากถ้าจะขึ้นชินคันเซ็นก็คือจะต้องมาขึ้นที่ตรงนี้นะคะชินคันเซ็น Entrance Central Gate ใส่2ใบเหมือนเมื่อวานนี้ ของเราชื่อซากุระ543นี่ซากุระ543 9:28ชานชาลา15มี8ตู้ไป
วันนี้ก็พบกับช่องคบคิดนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ก็เรายังไม่ได้เที่ยวเลยก็เด็กๆป่วยไปหลายวันนะแต่วันนี้เดี๋ยวอย่างที่บอกว่าเราจะพาทุกคนย้ายจังหวัดไป kumamoto เป็นจังหวัดของหมี kumamon เลยนะ
เคยเห็นใน YouTube อยู่
ที่เป็นตัวดำๆแล้วก็แก้มแดงๆแต่ว่าไม่ใช่แค่มีหมี kumamon นะจังหวัดนี้เขายังมีภูเขาไฟอาโซที่ยังไม่ดับด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูปากปล่องเลยแต่ว่าวันแรกเนี่ยเราขอเข้าเมืองก่อนด้วยชินคันเซ็นนะคะวันถัดไปเนี่ยเราจะพาทุกคนไปขึ้นปากปล่องภูเขาไฟกัน
ขอให้พระเจ้าเป็นใจไล่ฝนไปฟ้าเปิดๆนะแม่
สาธุ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ kumamoto เลยนะคะบ๊ายบาย เราต้องดู number ตรงนี้เนาะซากุระ543ตรงนี้ใช่ป่ะต้องดูว่าขบวนที่เราขึ้นมีกี่ตู้ของเรามี8ตู้เราเลยต้องไปยืนรอที่สำหรับซากุระ8ตู้คา7อะแปลว่าเราขึ้นตู้ที่7เราก็ต้องไปยืนต่อแถวให้ถูกนะทุกคน ห้องน้ำเป็นไง ไฮเทคสุดยอดก็คือมันจะมีปุ่มประตูเปิดอัตโนมัติปุ่มเขียวกับปุ่มแดงเนาะเดี๋ยวเราใช้เวลาสักประมาณ40 นาทีเองนะที่ไป kumamoto นี้เพราะว่าเป็นชินคันเซ็นไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จังหวัดที่หมีแก้มแดงกันเลยค่ะ มาถึงก็มี kumamon ต้อนรับเราเลยอะ เราฝากกระเป๋าโรงแรมแล้วน้องฝนหยุดให้เรา1ชั่วโมงเท่านั้นเราต้องรีบ <laughs> จริงๆเขาบอกว่าจะหยุด 11 โมงแต่นี่เที่ยงแล้วเนาะเพิ่งหยุดนิดนึงเนาะ
มันยังปล่อยๆอยู่เลยนะ
ก็ต้องรีบเที่ยวแหละไม่งั้นจะยังไงอะถ้าไปปราสาทแล้วฝนตกก็คือ ไป วันนี้เนี่ยเราเลือกใช้การเดินทางใน kumamoto ด้วย tram นะคะเขาจะมี2สายเฟเป้สาย A line กับ B line แต่ส่วนใหญ่ route ที่เราจะท่องเที่ยววันนี้เนี่ยจะอยู่ในสายสีแดงสาย A line เอาไปไปตากล้องส่งสัญญาณไปวิ่งวิ่งขึ้นตรงกลางขึ้นตรงกลาง
およびご飲食はご遠慮。
ซากุระซากุระซากุระยังเหลือลอมแลมลอมแลม เอาจริงๆมันต้องเต็มไปด้วยดอกซากุระฟูบูมอะ
นี่ไงเต็มมาเลย
เต็มพื้นเลยอะ
เต็มพื้นเลย
เต็มพื้นเลยฝนตกเต็มพื้นเลย <laughs> นี่ต้องมาใหม่แหละ
ต้องอยู่แล้วล่ะ
น้องร่วงหมดแล้ว ทำไมป๊าถูกใจลายไม้ ฮะซื้อกลับ
เฮ้ย
<laughs> เวลามีกล้องก็พูดบ้างสิคนเขาบอกว่าให้บทป๊าป๊าเพิ่มอ่ะเดี๋ยวหนูพูดคนเดียวอ่ะ
แข็งโป๊กอย่าเลย
อะไรแข็ง
โอ้
จิตใจเข้มแข็งป้ากล้าหาญเนี่ย น้องจริงๆอ่ะตั๋วรถแทมที่เราซื้อวันนี้ใช้เป็นส่วนลดเข้าประตูปราสาทได้ด้วยเท่าไหร่ป๊าป๊าจาก800เหลือ640 เยน
640 ลดไป160 10
ลดไปหน่อยนึงก็ยังดีแต่จริงๆแล้วอ่ะวันนี้รูทเราอ่ะมันไม่ได้คุ้มค่าแทมหรอกเพียงแต่ว่าเรากลัวเผื่อหลงเผื่ออะไรแล้วราคามันพอๆกันเราเลยเลือกก็เหมา one day ไปเลยดีกว่างั้นเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรเข้าปราสาท พอเราเข้ามาในบริเวณที่เราจะกำลังจะเดินไปซื้อตั๋วเนี่ยเราก็จะเจอกับร้านค้าที่เขาจำลองเป็นเหมือนเมืองโบราณของสมัยก่อนนะคะก็ถ้าตามป้ายก็ชื่อซากุระโนะบาบะโจไซเอ็นเขาบอกว่าซื้อตั๋วเข้าไป50 เมตร อยู่ไหนเนาะอ่ะ เราเดินฝั่งของกินเฉยละ ไป ที่ซื้อตั๋วมันจะอยู่ถัดจาก information มันจะมีการซื้อตั๋ว3แบบนะมีแบบที่เข้าปราสาทอย่างเดียว800 เยนเข้าปราสาทบวก museum 850 เยนแล้วก็เข้าปราสาทบวก museum แล้วก็เป็น city museum เนี่ย3อย่างเลยแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกเดินทั่วๆก่อนเนาะ
ดูภาษาอย่างเดียว
เพราะว่าไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงฝนจะเริ่มตกอีกหรือเปล่าเนาะ Ticket. Yes.
これの discount うん。This here, no. But Kumamoto Castle entrance, discount okay.
อ๋อโอเค I understand ต้องไปซื้อตรงนู้น ต้องไปซื้อตรงทางเข้าของปราสาท ถึงจะได้ส่วนลด ถึงจะใช้แทมลดได้ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ใช้ส่วนลด Thank you ありがとうございますไปค่ะเดินขึ้นขวามือ เลยเลยเลย Thailand เขาต้องมีโบชัวภาษาไทยแน่ๆ
Thank you.
อ๋อ เราก็ดีใจไปเขามีภาษาอังกฤษจ้ะ โบชัวภาษาอังกฤษจ้ะ ไม่ได้มีภาษาไทยจ้ะ เห็นไม่สูงเหนื่อยนะจ๊ะ มีหอบไปแล้วค่ะหนึ่ง เหนื่อยไหม ปราสาท kumamoto เป็นหนึ่งใน3ปราสาทขึ้นชื่อของประเทศญี่ปุ่นเลยนะน้อง ด้วยความใหญ่โตแล้วก็สถาปัตยกรรมที่หลากหลาย ภายในยังมีหลายอาคารด้วย
และกำแพงหินของที่นี่ก็มีความพิเศษมากๆอีกด้วยล่ะแม่
ยังไง
เขาบอกว่าด้านล่างมีส่วนโค้งที่ไม่ชันทำให้รู้สึกเหมือนปีนง่าย แต่พอยิ่งปีนความชันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถปีนได้เลย
ใช่ เขาเลยได้ชื่อว่ามุชะกาเอชิ แปลเป็นไทยว่านักรบคืนกลับ เพราะเหล่านักรบและนินจานะต่างก็ล้มเลิก หันหลังกลับกันหมด
เขามีการแสดงหน้าปราสาทด้วยนะแม่
นี่แสดงกันท่ามกลางสายฝนเลยนะ สปิริตสุดๆ ดูการแสดงจบก็มีส่วนของภายในอาคารให้ศึกษาประวัติของปราสาทด้วย
มีทั้งหมด 6 ชั้นนะทุกคน แต่ละชั้นก็จัดแสดงไปตามหัวเรื่องต่างๆ มีบอกเกี่ยวกับการบูรณะซ่อมแซมปราสาทจากการเกิดแผ่นดินไหวปี 2016 ด้วย
ใช่ เขาใส่ใจมากเลยนะ หินที่ถล่มลงมาเนี่ย เขาตั้งใจว่าจะเอากลับไปวางเรียงไว้ในที่เดิมของมันให้ได้มากที่สุด
โอ้โห
เลยมีกำหนดการบูรณะที่ยาวเป็น 20 ปีเลยทุกคน
ส่วนไฮไลท์ของอาคารนี้ก็คือชั้นบนสุดที่ถือเป็นจุดชมวิวเมือง kumamoto ได้แบบรอบด้านเลย
แต่คนเยอะมาก ลงไปหาอะไรกินกันดีกว่า นี่เราลงจากชั้น 6 มาแล้ว เดี๋ยวไปหาของกินที่เหมือนที่เขาทำเป็นร้านค้าโบราณดีกว่า
หิวแล้ว
<laughs> หิวนานแล้วแหละ จริงๆแล้ว ก็ตอนนี้ปราสาทเขายังซ่อมไม่เสร็จเนาะ ก็มีเปิดเป็นส่วนที่ให้เราเดินรอบๆ แล้วก็ที่ด้านบนน่ะ เขาก็จะมีอันที่บอกเกี่ยวกับแผนการซ่อมด้วยเนาะ ที่เราไปถ่ายเมื่อกี้ แต่ว่าที่เราเห็นส่วนใหญ่ที่เขาจัดแสดงอ่ะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลย มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ แต่เราก็ดูรูปแล้วก็ทำความเข้าใจเอาอะไรอย่างเงี้ย อยากให้บ้านเขามีภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นนิดนึง <laughs> อันนี้ก็มี Google แปล แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราส่องทุกอันมันก็หมดวันก็ยังไม่เสร็จไง เฮ้ยเหมือนไอติมตัด น้อง ไอติมตัดบ้านแล้ววะ จริงแม่ว่าลมเดียวกันเถอะ
อยากกินทาโกยากิ เอ้ยอันนี้เหมือนที่หม่าม้าทำขนมธัญพืช ที่เป็นถั่วๆไม่มีแป้งไรแป้งเห็นเขาบอกว่ามีซูชิเนื้อม้าไหนคือซูชิเนื้อม้าด้านนี้นี่ของฝากขึ้นชื่อ รากบัวปรุงรสมันจะมีของอยู่ในรูๆของรากบัวน่าจะเป็นวาซาบิหรือเปล่ารสชาติ
นี่ไงซูชิเนื้อม้าเขาปะ One plate sushi contain two piece มาเรียกวุ้นแปลภาษาออกมา
เมื่อกี้เขียนเนื้อม้าจริงๆ
ใช่ซูชิโทโร่ม้า ไหม มา ใครเริ่ม
แม่
อุ้ยแม่เป็นคนไม่กินซูชิไงแต่ว่ามาถึงเมืองเขาแล้วก็ต้องลองไง มาป้อน
ก่อนเลยแม่
ไม่ใช่ว่าของเขาไม่อร่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินไม่ได้เป็นเพราะว่าเรากินไม่เป็นเอง
ฮึบ สาหร่ายเน้นๆเลยแม่
สลัดกรอบมาก
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋ออุ๊ย
เมื่อกี้ไม่ชัดชิมอีกคำ
ไม่มีกลิ่นยิ่งกว่าเนื้อวัวอีกอะเนื้อสัมผัสเขาอะ เหมือนหมูสับแต่เป็นหมูสับที่แบบเนียนแบบครีมมี่มันไม่มีสัมผัสสากๆเลยอะมันเป็น creamy creamy อะ กินได้จริงๆทุกคน รสชาติข้าวเขาก็อร่อยมากเข้ากันซอสมันนัวไปหมดเลยเขาไม่ได้ใส่ซอสมาเยอะเกินไปไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนกินเนื้อดิบเลย มันต้องอย่างนี้เจลูกผู้ชายตัวจริง อร่อย
เมื่อกี้พยายามเอาลิ้นดุนดุนดุนไม่มีสัมผัสแบบเนื้อ
ไม่มีสัมผัสว่าเป็นเศษเนื้อเลยอะสรุปว่าอร่อยนะทุกคนมากินได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปเช็คอินโรงแรมแล้วเดี๋ยวไปดูห้องกันว่าเป็นยังไงนะคะเราเลือกพักที่ Route Inn kumamoto นะคะก็จะอยู่ใกล้สถานีเดินไปแค่300เมตรเอง งั้นเดี๋ยวกลับที่พักกันค่ะไปให้ตากล้องพักผ่อนก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาถ่ายไม่ไหวเนาะ เข้ามาในห้องของ Route Inn kumamoto แล้วก็วันนี้เราจองห้องที่ใหญ่กว่าที่ฟุกุโอกะนะห้องฟุกุโอกะมันก็จะประมาณ10 กว่าตารางวาแต่อันนี้เราจอง20 กว่าตารางวาก็หวังว่าเราจะพักสบายขึ้นนะคะมาดูกันเลยเข้ามาเจอ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็ใหญ่กว่าแล้วปะเฮ้ยอ่างยืดขาได้เว้ย
ใช่ แล้วก็เป็นที่แขวนเสื้อ
ใช่เข้าไปได้
เฮ้ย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 ไม่ใช่
ที่นอนหนูไง
ปิดได้ปะ
ไม่ได้
อ๋อ
อ่ะหนูพาดูเตียงไป
ก็เตียงก็เป็นเตียงคู่เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าแบบหนูนอนกับป๊าอย่างเงี้ยนอนไม่พอมันตัวใหญ่กันหมดละ
มี facility อะไร
มีนาฬิกาโทรศัพท์โคมไฟทีวีมี Wi-Fi ฟรีด้วย
แล้วปลั๊กอะจำนวนปลั๊กเป็นยังไง
ปลั๊กมันน้อยไปหน่อยมันมีปลั๊กเดียวแล้วก็ไม่ใช่ปลั๊ก USB เป็นปลั๊กแบบหัวชาร์จนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไป road trip นะคะไปดูปากปล่องภูเขาไฟกันเฟเป้แล้วก็พาไปกินข้าวหน้าเนื้อที่เป็นร้านเด็ดร้านอร่อยที่เขายกให้เป็นอันดับหนึ่งของเมืองอาโซะเลย
อือฮึ จริงเหรอแม่
ใช่แล้วตามไปกินกันนะคะ เช้าวันใหม่แล้วเฟเป้พร้อมเดินทางหรือยัง
พร้อมแล้วแต่ทำไมวันนี้เราอยู่สถานที่แปลกๆแม่
เพราะว่าวันนี้เราจะทำ road trip ในจังหวัด kumamoto จะพาทุกคนเนี่ยนะไปดูปากปล่องภูเขาไฟ ตอนนี้มันก็ยังไม่ดับดีด้วย ถ้าอากาศเป็นใจแล้วก็ถ้าก๊าซมันไม่เยอะเกินไปเราก็สามารถขึ้นบนปากปล่องได้เลยนะที่เนี่ยแต่ก่อนจะไปเนี่ยนะบ้านเราเนี่ยสำคัญก็เรื่องปากท้องที่สุดใช่ไหมเราจะพาไปกินร้านเนื้อย่างอันดับหนึ่งของ
kumamoto
ใช่ที่อยู่ในเมืองอาโซะนะคะ เป็นข้าวหน้าเนื้อ ไปกินกันเลยค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ ไม่สนใจด้วย ขับรถต่างประเทศครั้งแรกตื่นเต้นไหมเป็นไง
ยังตื่นตระหนกอยู่
ตื่นตระหนกอยู่ อะไรขับ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมที่นี่
ตื่นตระหนก กลัวว่าจะเหยียบเกิน
อ๋อเล็งไม่อยู่ว่ากลัวเกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้แรง
แล้วก็ไฟแดงเยอะมาก ในเมืองไฟแดงเยอะมากทุกๆกี่เมตรเพราะว่าเราไปยังไม่ถึงกี่ร้อยเมตร
แป๊บเดียวเองอะ
ยังไม่ถึง500 เมตรเองอะไฟแดงแล้วเนี่ยเรามองไปเนี่ยเราเห็น3ไฟแดงแล้วนะ มิน่าเดินทางในเมืองรถมันติด เรามาถึงในเมืองอาโซะแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเนื้อข้าวหน้าเนื้อที่เรากำลังจะไปกินแล้วก็โชคดีไม่มีคิวออกมานอกร้านแต่เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงข้ามถนนไปดูกันเลยปะเป๊ป
ไม่รู้คือตอนนี้หนาว
หนาวไหม เขารับคิวเราแล้ว แล้วก็ตอนนี้รอไปอีก2คิว ก็ให้กลับมาอีกที ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นก่อนแล้วเราก็อีกครึ่งชั่วโมงเราจะกลับมาค่ะ ก็เขาก็มีเป็นระบบนะ ไม่ได้ต้องต่อแถวรอแล้ว แต่เขาก็จะกะเวลาประมาณแล้วบอกให้เรากลับมาเวลาประมาณนี้ ระหว่างนี้เราก็เดินเล่นได้ น้องนั่งดิลูกนั่งนั่ง <laughs> อะไรคือนี่มีเก้าอี้นั่งคุณ เฮ้ยน่ารักว่ะ เย็น หนาวหนาว ของเราอะมาครบแล้วนะ วันนี้เราสั่งที่เป็น เมนูขายดีของเขาอะ3ชาม ก็คือเมนูนี้นะคะ แล้วก็จริงๆอะอยากสั่งแบบเป็นเนื้อย่างอีกจานนึง แต่ว่าเขาหมดแค่ 11 โมงก็โซเอาแล้วเนาะ 11 โมงกว่าเรามา 11 โมงครึ่งนี่เขาก็เลยแนะนำอันนี้เป็นอะไรตุ๋นไม่รู้เนื้อตุ๋นตุ๋นอะไรไม่รู้อะ และส่วนมาม่านะคะ ก็ไม่ค่อยชอบกินเนื้อก็เลยสั่งเมนูไก่เหมือนไก่สเต็กเนาะ แล้วพอเราได้นั่งปุ๊บนะ ตอนนี้หน้าร้านอะก็คนรอเต็มแล้ว ชิมเลยดีกว่า แจกอาวุธแจกอาวุธ ดู
มีเสี้ยนเห็นไหม
ตรง ขนาดคนไม่ชอบกินเนื้อยังน้ำลายไหลเลยคืออะไรวะ
คำเดียว
ความสุกนี้กำลังพอดีแล้วก็ นุ่มแล้วไม่มีกลิ่นสาบซอสเขาที่อันนี้ไม่ออกหวานเท่าไหร่ออกเค็มๆนิดนึง
เค็ม
ขอแบ่งอันนี้อยากชิมด้วยตากล้องบอกว่าดีมาก
นุ่ม หยึง หนึบหนึบตรงเนื้อแล้วก็ดึงดึงตรงเอ็น
มันหนึบแต่ว่ายังไม่เละก็เลยมี texture ให้กัดใช่ไหมส่วนข้าวหน้าเนื้อเนี่ยมาม่าเห็นทุกคนบอกอร่อยไหมขอชิมมั้ง
ใช่
ซูชิเนื้อม้ากินมาแล้วกลัวอะไรกับเนื้อ ไม่มีกลิ่นที่มาม่ากลัวเป็นความนุ่มที่ยังมี texture อยู่ไม่ได้แบบละลายไปเลยแล้วก็มันเข้ากันกับซอสข้างในข้าว แล้วพอเป็นไข่ตีลงไปอ่ะมันยิ่งเพิ่มความมันๆอ่ะ
Very good เลย
ก็ต้องมาต่อคิวดูนะ
คือช่วงเวลาที่เรามาโชคดีมาก
อ๋อช่วงเวลาที่เรามาโชคดีพอดีเพราะว่าร้านเปิด 11 โมงแต่พอเรามาลูกค้าเข้าร้านมาหมดแล้วไงเราก็เลยเป็นคิวต้นๆได้ประมาณคิวที่ 3 ก็ถ้าใครแวะมาดูปากปล่องภูเขาไฟอ่ะขับลงมาที่หมู่บ้านอาโซะก็ลองมากินร้านนี้ดูนะคะแนะนำ เมื่อกี้นี้เจอเพื่อนๆคนไทยเนาะเขาบอกเขาเพิ่งลงมาหมอกเยอะมากเลยก็มองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นช่วงสายหน่อยก็อาจจะเห็นแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะตอนนี้เราก็ขอเปรมปรีกับเมนูที่เราได้เข้ามากินก่อนเนาะ โอ้ยหมอก ไม่เห็นอะไรเลย ทุกคน มันอาจจะเป็นอย่างที่พี่คนนั้นบอกทุกคน ซากุระก็บานก่อน มาฝนก็ตกลูกก็ป่วยนอนไปอีก2 วันพาร์ทก็ไม่ได้ใช้ ให้หนูได้แล้ว พี่วัวเห็นไหมนี่แหละมิ้วรถนี่แหละมิ้วรถ ใช่เพราะว่าเขาตั้งชื่อว่ามิ้วรถเพราะว่าจะมีพี่วัวมากินหญ้าเว้ย โอ้หมอกเต็มเลย นี่แหละทุกคนตรงนี้คือจุดชมวิวไดเคนโบนะเวลาเรามองไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นเมืองอาโซะที่เมื่อกี้เราลงไปกินเนื้อย่างมาตอนนี้หมอกมันลงเยอะมากแล้วนี่ขนาดจุดชมวิวนี้อยู่เตี้ยนะยังหมอกแบบเยอะเลยเราอาจจะขึ้นไปปากปล่อง
อือหือ ภูเขาไฟ
ใช่ปากปล่องเมาส์อาโซะกับไอตรงทุ่งหญ้าคุสาเซเลียเราไม่แน่ใจว่า มันจะหมอกลงจนไม่เห็นหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวเราก็จะไปดูก่อน
แต่ว่านี่ก็ยังเห็นอยู่นิดนึงนะแม่แต่ว่า
ตรงนี้ใช่ไหม
ก้อนใหญ่มันกำลังจะพัดมาบังแล้ว
ว่าตอนนี้คือลมแรงมาก หนาวมาก การใส่แมสเนี่ยทำให้เราอบอุ่นด้วยระดับหนึ่ง เราเรียนรู้มาจากตอนนั้นประเทศเราไม่นิยมใส่แมส แต่คนเกาหลีเขาใส่แล้วก็ต้องไปวิ่งหาซื้อแมสกันเลยเนาะ เพราะว่าแบบไม่ไหว
ก็เดี๋ยวอย่างนี้เราจะเก็บบรรยากาศตรงนี้รอบๆให้ทุกคนดูนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายไปข้างบนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็จะอัปเดตสถานการณ์บอกให้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเราไปได้สุดปากปล่องหรือเปล่า
แต่ว่าตอนเนี้ยมันน่าจะประมาณสัก14-13องศา แต่ว่ามันมีลมมาเยอะแบบแรงมาก แล้วคือข้างบนเมื่อกี้ป้าเช็ค8องศา
แต่ตอนนี้ลมไป
แล้วมีลมด้วย
ไปสู้
นี่ไงที่เขาเตือนจะมองทางไม่เห็นเลย มองไม่เห็นจริงเนี่ย วิสัยทัศน์แบบ ไม่เกิน 20 เมตรอะ
อะไรบ่นอะไรปะ
ฮะ
บ่นอะไร
วิสัยทัศน์มันไม่เกิน 20 เมตรดูดิ มันมองไม่เห็นเนี่ย ไม่เห็นทางแล้วเนี่ย น่ากลัว
โอ้ยรถเขาเชื่อมต่อ Google Map ของเราได้ด้วยนะทุกคน ต้องมีสาย
USB มา
USB เขาเรียกอะไรคล้ายโหมด CarPlay ป่ะ ประมาณนั้น ก็เหมือนเราเชื่อมต่อรถที่บ้านเราถูกป่ะ เนาะ
ก็อันนี้จะใช้เป็น Google ของเรา
ซึ่งเราสะดวกกว่าเนาะ เพราะว่า GPS Navigator ของที่รถให้มาบางทีแบบ
เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
มันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยว่ามันมีตอนเช่ามีให้เลือก English แต่ว่าเราก็ไม่ถนัดเนาะ ไม่ถนัด เอาถนัดนี่แหละ ถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าคุสะเซรีนะ เป็นที่ที่แบบจริงๆเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆ แล้วก็เขาก็จะมีน้องหมาเยอะๆ เราอ่ะสามารถนั่งม้าได้ แต่ว่าวันนี้ก็คงไม่ได้ เพราะว่าฝนมันตกเยอะมาก เนี่ยเขากำลังให้อาหารพอดีเลย แล้วโคตรหนาวค่ะ ใช่ไหม หนาวมาก เมื่อกี้ลงไปถ่ายเป็นไงครับลูก เอาหน้าอังลม เอาหน้าอังไอในหมวกไม่ไหวแล้วหนาวใช่ไหม
หนาวมือมากกว่า
เป็นไง หนาวมากใช่ไหมเมื่อกี้ ตอนนี้กี่องศาไม่รู้ใน
8
ตอนนี้8องศาที่เมื่อกี้เราลงไปถ่ายรูป8 องศาไหม
และมีลมแบบแรงมาก
แล้วมีลมใช่ แล้วฝอยฝนอีก สุดยอด
เยอะๆนะ
นี่ไง นี่ไง เหมือนหนังสยองขวัญเลย วิวอ่ะ ดูดิ เราอัปเดตสถานการณ์เพิ่ม เพราะว่าตอนนี้มันมองเห็นได้ใกล้กว่าเดิมอีกเนาะป๊า อันนี้
อันนี้
ไม่ถึง10เมตรแล้วแหละ
ไม่ถึง 10 เมตรข้างหน้าเลย
ทึบมากเลยเราไม่แน่ใจว่าจะขับผ่านไอ้ที่เขา
วัยรุ่น
ให้ดูปากปล่องภูเขาไฟหรือเปล่า เรายังมองไม่เห็นเลยเนี่ย นะ ขออ่านหน่อย <laughs> ภาษาญี่ปุ่น อันนี้หรือเปล่าป๊าเขาให้จอดอ่ะ จริงมันมีที่จอด3ที่ ถ้าจอดไกลก็เดินไกลหน่อยแค่นั้นเอง แต่ว่าตอนนี้เรามองไม่เห็นแม้กระทั่งแบบที่ติดต่อว่าเราจะไปติดต่อที่ไหนเนาะป้า
เออขึ้นไปให้สุดเลย
ลุย จริงๆ ตอนนี้เราก็คิดว่าเราจะไม่ได้เห็นปากปล่องภูเขาไฟแล้วแหละ เพราะว่าหมอกมันลงหนามากเนาะ แต่เดี๋ยวเรา
ก็ไป
ไหนๆมาแล้วเราก็ ไปสิ นี่ด่านเก็บตังค์ด่านเก็บตังค่าผ่าน อาโซเมาอาโซ
Mount Aso, right?
ต้องจ่ายตังค่าไอ้นี่
ฮะ อ๋อ
ค่าไอ้นี่ไง ค่าผ่านเหมือนเราเข้าอุทยาน
เดี๋ยวนะ
How much 800 เยน มั้ง
ดู
<laughs> เอาไป1,000 เยนก่อนเขาพูดญี่ปุ่นซะ
ไม่รู้
นี่ไงเขาเตรียมเหรียญ200 เยนฉันก็คิดว่า
อ๋อโอเค
เออ นี่ ฉันฉลาด มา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  นี่ อ้าว อากาศอย่างนี้ก็ไปได้อยู่นะทุกคน ไป ลุย มาดูให้รู้ เราฝ่าหมอกฝ่าลมฝ่าฝนขึ้นมาถึงตรงนี้มันจะเป็นจุดจอดรถที่สามารถเดินไปดูปากปล่องภูเขาไฟแล้วนะ แต่ว่า เราก็ไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่านะ แล้วตอนนี้ก็คือลมแรงมากแล้วหัวมาก็คือเย็นมากๆแล้วอะ เราเห็นคนเดินมาจากตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่าตรงนั้นเขามีอะไรกันเนาะ ไปหนาวมาก อาจจะต้อง ถ้าภารกิจนี้ไม่สำเร็จก็ขอโทษด้วยนะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าใครมาแล้วเห็นรูปเห็นปากปล่องภูเขาไฟสวยๆก็ฝากถ่ายรูปส่งมาให้เราดูด้วยนะคะไปไปไป แค่นี้เรายังมองไม่เห็นข้างหน้าเลยอะทางข้างหน้ามองไม่เห็นเลยอะ
ไม่เกิน10 เมตรเนี่ย
เออไปแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาให้เราซื้อตั๋วผ่านเข้ามาก็แปลว่าแบบ ยังมาเที่ยวได้อยู่ทุกคนสภาพอากาศอย่างนี้ยังเที่ยวได้อยู่นะทุกคนมามา แต่อาจจะใช่เพราะว่าได้กลิ่นเหมือนกำมะถัน เพราะว่าถ้าวันไหนที่แบบก๊าซมันเยอะเกินไปอ่ะ อันตรายต่อสุขภาพเขาก็จะไม่ให้เราขึ้น แต่วันนี้หมอกเยอะแต่ก๊าซไม่เยอะพวกแกขึ้นได้ นี่ไงมี volcanic gas warning ให้ดู
เป็นสีฟ้าอยู่
คือตอนนี้ก๊าซโอเค แต่ ไม่โอเค <laughs> จริงๆ ตรงนี้ก็เป็นรูปเหมือนที่เราเห็นในรีวิวแหละ จริงๆ มันเป็นธารของลาวา ที่มันเป็นร่องๆร่องๆอ่ะ เราดูในรีวิวมาแล้ว เราถือว่าเราเห็นแล้ว ออกกำลังกายให้ร่างกายอบอุ่น ทุกคน อันนี้ที่เมื่อกี้ตากล้องเราแพนไปคือปากปล่องภูเขาไฟแล้ว แล้วตอนนี้เราได้ไอร้อน ได้กลิ่นของกำมะถัน หรือว่าอะไรที่เป็นสารที่เขาจะออกมาจากพวกภูเขาไฟอันนี้แหละ แต่ว่า มันโดนหมอกคลุมไปอีกทีนึงแล้วเสียดายมากๆเลย จริงๆอ่ะเราจะต้องเห็นเป็นเหมือนสีฟ้าๆเนาะที่เราเห็นในรีวิว อันนี้เราให้ดูบรรยากาศของวันนี้ที่เรามาแล้วเป็นสภาพอากาศปิดเป็นอย่างนี้นะ ทำไมดวงเราไปเที่ยวไหนก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย ไม่เป็นไร ก็ขอกำลังใจจากทุกคนนะคะ ส่งมาให้พวกเราเยอะ ให้พวกเราเนี่ยก็มีแรงพาไปเที่ยวอีก สักวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องเป็นฟ้าเปิดให้สำหรับช่องคบคิดของเราบ้างใช่ไหมทุกคน
ก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับผม
เราก็ขอฝากคลิปท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนี้ยยังไม่จบนะทุกคน เดี๋ยวเราอ่ะจะพาไปเที่ยวอีกหลาย ๆ เมืองเลย ก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราก็หนาวไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อน
ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ
ก็พบกันใหม่พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะพาไปหุบเขาทาคาชิโฮะนะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะไปพายเรือ เราจองเรือไว้แล้ว ก็
จะไปวัดไปว่า
ขอให้อากาศเปิดฝนไม่ตก สาธุ ตอนนี้เราก็ขอเปรมปรีกับเมนูที่เราได้เข้ามากินก่อนเนาะ ข้าวเปล่า โอ้ยเธอถึงฉันเป็นไก่แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะจ๊ะ หนังกรอบ อร่อยอ่ะ